ในส่วนของตรงจุดนี้เราขอแนะนำว่าให้วาร์ปไปเลยนะที่บริเวณ shop ตรงนี้นะคะทุกคน พอวาร์ปไปที่ shop เสร็จแล้วเรียบร้อย เจอปุ๊บทุกคนจะหันหลังไปจะเจอไอ้ตึก2อันเนี้ยมันจะมีตึกสูงๆอยู่2อันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนตัวเป็น Speaker Titan ทันทีนะ นี่เป็นไงฮะ โอเคมาฉันพร้อมแล้วขึ้นมากระโดดไปหนึ่งทีกด Space Bar ค้างเพื่อบิน โอเคฮะ มาอยู่ตรงนี้อาคารอันนี้อีกมาหลังจากนั้นกด Space Bar อีกรอบนึง กดค้างบิน หลังจากนั้นให้มาที่ตึกนี้นะคะทุกคนในส่วนของไอ้เจ้าตัว quest ที่เราจะรับอันถัดไปเนี่ย มันจะเป็น quest ที่มีชื่อว่า Speaker Heli นะคะ quest นี้ก็คือต้องช่วย Speaker Heli ตามหาส่วนใบพัดด้วย อย่างแรกเลยคือตามหาไอ้เจ้าตัว Speaker Heli นะ ซึ่งนางเนี่ยจะอยู่ข้างบนตรงนี้เลย วิธีการขึ้นนะ ถ้าบนคอมพิวเตอร์เนี่ย คือทำการกด W ซ้ำๆต้องเรียกว่าเป็นกด W ซ้ำๆไปเรื่อยๆนะคะ กดย้ำๆอ่ะ เพื่อให้มันค่อยๆกระดึบขึ้นไปนั่นเอง ประมาณนี้ คือวิธีการมันอาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะคะ แต่บอกเลยเลยว่ามันสามารถทำได้นะคะ ในการที่จะขึ้นไปรับไปคุยกับ Speaker Heli ยังไงสิถึงแล้ว แล้วเราก็จะเจอ Speaker Heli เนี่ยรอคอยอยู่ข้างบนนั่นเอง นี่ หลังจากนั้นนะคะ เปลี่ยนตัวเป็นตัวเล็กๆ เรียบร้อยเหมือนเดิม มาฮะ หลังจากนั้นไปคุยกับ Speaker Heli กันเลยดีกว่า Speak to Speaker Heli นางก็บอกว่าได้ทำการทำชิ้นส่วนใบพัดเนี่ยหายไป ช่วยไปตามหาหน่อยได้ไหม โอเค แล้วก็กดยืนยันรับ quest มา ถ้าพูดถึงใบพัดเนี่ย ในส่วนของการที่เราผ่านทางมาทุกคนก็น่าจะสังเกตเลยว่ามันอยู่ตรงไหนนะ นี่พอทุกคนมองที่เมืองนะมันจะอยู่ตรงตึกสูงๆตรงนี้เลย เพราะฉะนั้นมาฮะไอตัวนี้บินเลยฮะ บิน บินเลยจ้า ลงมาตรงนี้เลย เจออาคารสูงๆแบบนี้ ชืบเรียบร้อย ลงมาเจอใบพัด เสร็จปุ๊บแล้วนะ ทุกคนก็จะสามารถได้รับใบพัดเลย แล้วก็จะได้เจ้าตัว Speaker Heli มาเป็นที่เรียบร้อยนะ ชืบนี่ มากดรับใบพัดก่อนเรียบร้อย Speaker Heli ก็จะมาอยู่ในทีมของเราเช่นกัน ตัวนี้มันต่อยได้นะทุกคนไม่ใช่ว่ามันต่อยไม่ได้นะไอตัว Speaker Heli เนี่ยแต่ไม่รู้ว่ามันต่อยหน้าตาเป็นยังไง แล้วอีกอย่างหนึ่งการกด Space Bar ค้างจะสามารถบินได้แบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะก็เป็นตัวละครที่บินได้เป็นตัวที่2ในเกมเลยนั่นเอง โอเคนะทุกคนในส่วนของตัวละครตัวถัดไปที่เราจะมาสอนกันก็คือ Large TV Man ให้ทุกคนเนี่ยวาร์ปมายังที่ shop นะให้วาร์ปมาที่ shop ตรงนี้ เสร็จแล้วให้ทุกคนเนี่ยเปลี่ยนตัวอะไรก็ได้ที่บินได้ไม่ว่าจะเป็น Speaker Titan หรือ Speaker Heli เลือกมาตัวใดตัวหนึ่ง เสร็จแล้วเปลี่ยนเรียบร้อยทำการบินเอาไว้นะ ตรงมาฮะหันออกจากทางฝั่งหน้าตู้แบบนี้หันมาแล้วทำการเลี้ยวขวามือนะคะ เราจะเจอในส่วนของ Large TV Man อยู่ตรงนี้เลย ส่วน quest ที่เราจะต้องรับเนี่ยก็คือ quest นี้นะ Large TV Man Technology quest นี้อย่างแรกคือตามหา Large TV Man ให้เจอก่อน จะมีอยู่แค่5 quest ที่เราจะต้องทำด้วยกัน เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาคุยกับนางเลยสำหรับเจ้าตัว Large TV Man หวัดดี กดคุยกับ Large TV Man เสร็จแล้ว เราจะต้องไปคุยกับ Crazy Scientist ต่อเลยนะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกคนทำการนี่ทุกคนคุ้นๆที่ไหมน่าจะคุ้นๆกันแล้วนะ เพราะว่าเราก็พามาแล้วเรียบร้อย คุยกับไอ้เจ้าตัวLarge TV Man เรียบร้อยเรามาเปลี่ยนเป็นตัวบินกันเลยดีกว่าฮะ เสร็จแล้วหันไปทางด้านฝั่งขวามือเลยนะ มาหันขวามือตรงแดวไปแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ตรงแดวมาแบบนี้ และทำการหันมาหน้าต่างนี้จะเจออาคารสีแดงแล้วก็ให้มาที่ช่องตรงนี้เหมือนเดิมปกติเลย เพื่อไปคุยกับนักวิทยาศาสตร์ที่บ้าคลั่งอีกแล้ว วิ่งเข้าช่องเหมือนเดิมฮะจำได้หมดแล้วสถานที่ต่างๆ เล่นมานานเกินไปนะคะแบบนี้นะ มาแล้วหลังจากนั้นก็เข้าประตูบานนี้เลยฟึบแล้วคุยกับ Scientist ปกติไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาคุยกับ Crazy Scientist กันต่อบ้าง พอทำการกดคุยเนี่ยอ่ะให้กดคุยกับคนนี้ เราจะต้องไปตามหาพวกกระเป๋า Ten Scrap และในส่วนของการมาซ่อมเซิร์ฟเวอร์หรือซ่อมคอมพิวเตอร์ที่พังไปด้วยนั่นเอง ในส่วนของ quest นะอย่างแรกนะคือตามหา backpack กันก่อน backpack ของฉันเนี่ยอยู่ที่ไหน เอองงไหมฮะ อยู่ไหน มาเดี๋ยวเรามาสอนกันต่อ ออกจากตรงนี้ไปนะคะออกมาทางนี้ได้ปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอทุกคนขอมาลองดูทางลัดบ้างเผื่อเจอ นี่ออกมาทางนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็จะเจอในส่วนของโฉมหน้าหน้าตาเป็นพื้นที่สีขาวลานกว้างแบบนี้เนาะพร้อมแล้วบินตรงไปเลยฮะ ออกจากประตูบานนั้นช่องตรงนี้นะ ออกปุ๊บตรงแดวไปเลยฮะจังหวะนี้ ตรงแดวแล้วก็ทำการเลี้ยวทางด้านฝั่งขวามือเออขวามือนะฟรึบเสร็จเลี้ยวซ้ายทำการเลี้ยวซ้ายต่อ ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยมันจะมีพื้นที่แบบเหมือนดินหรืออะไรสักอย่างหนึ่งให้ทุกคนทำการเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งนะคะ นี่จะเจอกระเป๋าดำๆอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงนี้เลย นี่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวละครตัวอะไรก็ได้นะคะ เปลี่ยนเพื่อมารับกระเป๋า backpack กันก่อน กดรับ backpack เรียบร้อยค่ะคราวนี้ต่อไปเป็น quest ต่อไปก็คือการตามหา Ten Scrap นั่นเอง หรือว่าชิ้นส่วนนะคะในการที่จะสามารถเอามาประกอบเจ้าตัว TV Man และ TV Man ได้นั่นเองมาในส่วนของสถานที่ที่เราจะไปกันต่อจะอยู่ที่ Industrial ซะส่วนใหญ่นะเดี๋ยวมาบอกจุดทุกจุดเลยว่าไอ้เจ้าตัว Scrap เนี่ยมันอยู่ที่ไหนบ้าง นี่ตรงส่วนพื้นที่ข้างหลังนะคะมันจะมี Scrap อยู่อันนึงที่เราสามารถรับได้เหมือนกันเออมารับตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันมีแค่อันเดียวนะตรงจุดนี้ หลังจากนั้นพอทำการข้ามสะพานมาแล้วเนี่ยให้ทุกคนทำการเลี้ยวฝั่งขวามืออีกแล้วนะ แล้วก็จะเจอ Scrap อันที่หนึ่งนะคะทุกคนเป็นอันที่หนึ่งก่อนชึบโอเค ในส่วนของจุดที่ 2 กันต่อเลย เราตรงดิ่งไปก่อนนะคะทุกคนจังหวะนี้ จุดที่2เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย ถ้าทุกคนสังเกตนะ ให้หันซ้ายมาหันขวามานิดนึงผู้ผิดนี่ก็จะเจอชิ้นส่วนอันที่ 2 ชิ้นส่วนอันที่3เนี่ยให้ทุกคนหันมาจากตรงนี้เนี่ยมายังร่องตรงนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ทำการเลี้ยวซ้าย จะเจอชิ้นส่วนอันที่ 3 อยู่ตรงนั้นนะเห็นปะชิ้นส่วนอันที่ 3 อยู่ตรงนู้นนะ ออกเลี้ยวมาฝั่งนี้บ้าง อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เลยชื บอันที่ 4 อยู่นี่ อันที่ 4 อยู่นี่นะคะ อันนู้นไม่มีนะคะ ทุกคนชิ้นส่วนอันที่ 4 อยู่นี่นะ มาชิ้นส่วนอันที่ 5 จะอยู่ในตึกนี้นะคะทุกคน มาเจอ Big Speaker Man แล้วจะเจอชิ้นส่วนที่ 5 ใช่ปะชิ้นส่วนที่ 6 อ่ะ 5 6 ไปแล้ว เหลือ 7 8 9 10 อีก4ชิ้นส่วนนะทุกคน อีก 4 ชิ้นส่วนเท่านั้น มาหลังจากนี้ให้ทุกคนเข้ามายังในบริเวณร่องตรงนี้นะ มาตรงแถวนี้มีอีกนะคะ ชิ้นส่วนที่ 7 8 9 10 นี่ชิ้นส่วนที่ 7 อยู่นี่ อันนี้ทาไปเอาหัวไททัน Speaker Titan นะ ต่อไปชิ้นส่วนที่ 8 ชิ้นส่วนที่ 8 อยู่ไหนนะ 8 8 8 8 9 10 นะคะ อีก 2 ชิ้นส่วนเท่านั้น ขอหาก่อน ในนี้ นี่เข้ามาในนี้ฮะ ชิ้นส่วนที่ 8 อยู่นี่ เปลี่ยนเป็นตัวบินหรือตัวอะไรก็ได้ที่มันเดินเร็วๆนะ เปลี่ยนปุ๊บเราจะกลับไปที่โรงงานกัมมันตรังสีกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงจุดนั้นจะมีอีก2 scrap ที่สามารถได้รับอยู่อีกนั่นเองคราวนี้ก็ตรงดิ่งไปเลยทีนี้ ตรงดิ่งไปเลยลืมไปว่ามีอีก2ตรงนี้นะคะ มายังตรงใจกลางตรงนี้เหมือนเดิมปกติ เข้ามายังในบ้านในรูประตูแบบนี้อีกเหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อย โอเค เข้ามายังในนี้นะคะ แล้วก็หันซ้ายจะเจอ2 scrap เป็น 9 และ 10 นะคะ คราวนี้เราก็ได้ทำการเคลียร์ภารกิจเสร็จแล้วใช่ไหมยังไม่พอนะ ยังมีอีก quest สุดท้าย คือทำการซ่อมคอมพิวเตอร์ โอเค ออกจากประตูเหมือนเดิม ฟืบเลี้ยวขวามือยาวๆ ตรงไปนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวามือเล็กน้อยเหมือนเดิมนะคะ เข้ามาอย่างในนี้เหมือนเดิมโหตัวใหญ่เกินก็ไม่ดีนะเนี่ย <laughs> ตัวใหญ่เกินก็ไม่ดี เรียบร้อยฮะ มาเข้าไปคุยกับ Casey Scientist เหมือนเดิม คราวนี้เนี่ยเราจะสามารถไปซ่อม Fix Server ได้แล้ว เป็น quest สุดท้ายก่อนที่จะได้รับเจ้าตัว TV Man Large TV Man กันนะ มาให้มาที่ตู้นี้เลยฮะ ฟึบ มาตู้นี้คืออะไร กดตัว E นะคะหลังจากที่ฟาร์ม scrap เสร็จ หลังจากนั้นอ่ะ พอทำเสร็จแล้วมันจะขึ้นโค้ดแบบนี้ให้เตรียมตัวดูนะว่ามีตัวอักษรอะไรบ้าง MPI ใช่ไหม MPI แล้วก็ตัวอะไรอ่ะ CRF CRF ทุกคนจะได้ยินเสียงตึงตึงดึงเนี่ยคือทำ quest เสร็จสิ้นแล้วนะคะ คือในส่วนของตู้นี้เนี่ยไม่ได้ยากเลย อย่างแรกคือมันจะ random สุ่มนะว่ามันจะมีตัวอักษรตัวไหนบ้าง อย่างอันนี้ก็คือ MP อะไร HTCOVE อะไรแบบเนี้ยทุกคนก็ต้องรู้ว่าในตัวโค้ดรหัสเนี่ยมันมีตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวไหนบ้าง และเราเนี่ยไม่ต้องเรียงนะคะ คือต้องให้กดครบทุกตัวประมาณ 6 ตัวหรือว่า 6 letters ด้วยกันนั่นเองง่ายๆค่ะไม่ได้ยากเลย เสร็จแล้วเราก็จะได้ในส่วนของตัวละครที่มีชื่อว่า Large TV Man มาเรียบร้อยนะคะ ตัวใหญ่เหมือนกัน ตัวนี้ตัวใหญ่เหมือนกันฮะ โอ้โห นี่โฉมหน้าหน้าตาเป็นแบบนี้ จะมี skill punch ต่ออย่างเดียวประมาณนี้ฮะ มีทีวีหลายอันนะ อันนี้คือแบบโคตรเท่ และมาพูดถึงตัวละครตัวสุดท้ายกันนั่นเองนะที่เป็น quest ใหม่ล่าสุดสำหรับ quest นี้เนี่ยจะเป็น quest ที่มีชื่อว่า Plunger Man นั่นเอง ในส่วนของ quest นี้เนี่ยคือเราจะต้องตามหา passcode และต้องมีเพื่อน หรือว่าคนอื่นๆในเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องมาช่วยเหลือแล้วนะคราวนี้นะ ไม่สามารถเล่นคนเดียวได้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนแนะนำว่าให้หาเพื่อนๆ หรือว่าคนอื่นๆนะมาเล่นด้วยนะคะ ประมาณ 2 คนนะ โดยรวมตัวเราด้วยคือเป็น 2 คนนั่นเอง หลังจากนั้นอ่ะอย่างแรกสิ่งที่คุณจะต้องมาเลยเนี่ยก็คือต้องมาที่ตรงโซนนี้เนี่ยถูกนะคะ หลังจากนั้นเราต้องมาโซนนี้ทำไม อย่างแรกคือเราจะต้องตามหา passcode หรือว่ารหัสผ่านกันก่อนนะ ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย ผ่านประตูไปเราจะเจอ keypad code 9414 ซึ่งจะต้องบอกเอาไว้นะว่าในส่วนของตัว key passcode เนี่ยจะ random สุ่มตามแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะคะ ก็คืออยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไหนต้องมาดูทุกรอบนะว่าไอ้เจ้าตัว passcode เนี่ยเป็นเลขอะไรนะ เสร็จแล้วต้องกลับไปยังตรงโซนโรงแรมกันอีกรอบหนึ่งนะทุกคนจำกันได้ มาออกทางเดิมก่อนวิ่งสี่คูณร้อยอีกแล้วฮะ เสียงแทบไม่มีแล้วค่ะตอนนี้ขออภัยด้วยจริงๆ เลี้ยวขึ้นขบวนชันแบบนี้ฟึบแล้วก็เลี้ยวขวานะคะคราวนี้ เราจะกลับไปยังตรงโซนบริเวณที่ได้เจ้าตัวชิ้นส่วนคอของ Speaker Titan มานะจำกันได้ไหมซึ่งในคลิปเนี่ยเดี๋ยวขอทำการพาทุกคนไปดูก่อน หลังจากนั้นเลี้ยวขวามือนะคะ เรียบร้อยตรงไปทีนี้เลี้ยวซ้ายนะคะ คราวนี้นะเลี้ยวซ้ายเข้ามายังโซนนี้อีกแล้วเช่นเคย กระโดดลงไปเหมือนเดิมเข้าประตูบานนี้โอเคเรียบร้อยเข้ามาเสร็จแล้วจะเจอชิ้นส่วนคอแล้วก็ตรงบริเวณที่เป็นประตู2บานแบบนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราได้ทำการอัดเอาไว้ก่อนหน้านี้เป็นการมาเล่นกับแฟนนะคะทุกคนซึ่งในส่วนของคลิปนี้นะเรากับแฟนได้ทำการใส่รหัส passcode อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองพอทำการใส่อะไรเรียบร้อยทุกคนจะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยมันเหมือนอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนั่นเองนะคะในตอนนี้นะแล้วมันจะมีการใส่รหัสคือมันจะเป็นอารมณ์แบบมินิเกมและการขอเรียกว่าเป็นมินิเกม2มินิเกมนะคะมินิเกมแรกเนี่ยจะเป็นมินิเกมที่ต้องทำการจำในส่วนของตัวแผ่นให้ดี ถ้าทุกคนสังเกตเห็นเรากดอ่ะมันจะโชว์ขึ้นมาก่อนแป๊บนึง เราจะต้องกดสีขาวนะคะ ตามจำนวนที่มันได้โชว์เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วต้องจำให้ได้ ต้องกดให้ถูกนะคะ ว่าเอ้ยอันนี้สีขาวตรงไหนไม่ต้องกดอะไรแบบนี้ เราสามารถผิดได้ประมาณ8ครั้งนะคะ ในตอนนี้นะ พอทำการกดอะไรเสร็จเรียบร้อยมันก็จะว้าไปยังมินิเกมที่2ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะคะทั้งทางฝั่งเราแล้วก็ฝั่งแฟนเนี่ยต้องเล่นเหมือนกันนะคะทุกคนแม้เป็นกระทั่ง2มินิเกมเลยด้วยซ้ำนะทั้งการกดจำภาพและอีกต่อไปก็คือการกดตามจำนวนตัวเลขนั่นเองในส่วนของการข้ามสะพานไม้เสร็จมันจะมีอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นการกดเพื่อจำตัวเลขเราจะต้องกดจำตัวเลขให้ได้ว่าตัวเลข1 2 3 4 5เนี่ยมันอยู่ตรงปุ่มไหนอะไรยังไงซึ่งเราต้องทำการจัดวางเรียงอะไรเป็นที่เรียบร้อยด้วยซ้ำพอทำการกดอะไรต่างๆครบเป็นจำนวนถึง6ตัวเลขด้วยกันมันก็จะทำการเปิดประตูนะคะเพื่อไปกดคุยกับเจ้าตัว Plunger นั่นเองนะคะทุกคนนะพอกดคุยอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้มาเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Plunger Cameraman เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ทางอัปเดตที่ SkibiVerse เนี่ยเขาได้มีการ add เข้ามานั่นเองค่ะประมาณนี้เห็นปะคือบอกเลยว่าโคตรเท่นะคะตัวนี้วิ่งเร็วมากรู้สึกว่าวิ่งเร็วสุดๆเลยในตอนนี้นะแล้วก็จะมีไม้ดูดโถส้วมหน้าตาแบบนี้โจมตีก็ค่อนข้างเร็วนะแต่การวิ่งเนี่ยคือต้องยอมรับเลยว่าวิ่งเร็วจริงๆนะคะทุกคนโอเคในส่วนของคลิปนี้เนี่ยประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการปลดล็อกตัวละครคลิปนี้เสียงอาจจะพูดงงๆแล้วก็แบบเสียงแปลกๆไปขออภัยด้วยนะเสียงมันแทบจะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อยากเป็นกำลังใจให้ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะวันนี้เนี่ยต้องขอลาทุกคนทุกท่านไปพักเสียงก่อนละกันนะเอาไว้เจอกันเนาะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม